ข่าวดี พรุ่งนี้มีเงินเข้า เตรียมรับเงินอีกคนละ สี่พัน บาท เงินอะไร ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็ได้เตรียมพร้อมที่จะโอนเงินให้แล้วนะคะ คนละ สี่พัน บาทนะคะ ซึ่งเงินส่วนนี้นะคะ ใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง และก็เป็นเงินอะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดให้ผู้ที่ไม่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติจากการลงทะเบียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา เพื่อรับสิทธิ์โครงการ มสามสาม เรารักกัน จำนวน สี่พัน บาทนะคะ ซึ่งก็ได้ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการคัดกรองได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มสามสามเรารักกัน ดอท คอม นะคะ ซึ่งก็สามารถเข้าไปทบทวนสิทธิ์ได้นะคะ สามารถเข้าไปตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ส่วนผู้ที่ผ่านการคัดกรองสิทธิ์นะคะ ก็สามารถยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังได้ตั้งแต่วันนี้เช่นกันนะคะ ยืนยันได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สำหรับผู้ที่กดยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ระบบก็จะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังให้ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวดเดียวจำนวน สี่พัน บาทนะคะ ทั้งนี้นะคะ วงเงินที่ได้รับก็ไม่สามารถที่จะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะคะ และก็สามารถสะสมเพื่อใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการโอนเงินให้คนละ สี่พัน บาทนะคะ สำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์โครงการ มสามสาม เรารักกันนะคะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ถึงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ถ้าตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะคะ ผ่านเกณฑ์นะคะ ก็จะได้รับเงินรวดเดียวจำนวน สี่พัน บาท ในวันที่ สิบสอง เมษายนนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ